การเคหะแห่งชาติ มีความตระหนักถึงความปลอดภัยในภาวะฉุกเฉิน เพื่อความปลอดภัย ขอแนะนำให้ทุกท่านทราบวิธีปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินดังนี้ จุดที่ท่านอยู่คือ ห้องประชุมวทัญญู อาคารหนึ่งชั้นสอง เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ท่านจะได้ยินเสียงเตือนภัยดังขึ้น กรุณาตั้งสติและสังเกตป้ายทางออก โดยใช้ทางออกที่ใกล้ที่สุด ห้องวทัญญู อาคารหนึ่งชั้นสอง มีทางออกทั้งหมดสี่ช่องทาง ท่านสามารถออกทางฝั่งซ้ายของห้องประชุมได้สองช่องทาง และทางฝั่งขวาของห้องประชุมได้สองช่องทาง เมื่อออกจากห้องประชุมแล้ว ให้ใช้เส้นทางหนีไฟ โดยสังเกตป้ายสัญลักษณ์ ให้เดินตามทางออกฉุกเฉินไปยังบันไดหนีไฟ พยายามอย่าวิ่ง เพราะจะทำให้เกิดการชนหรือกระแทกกับผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ เมื่อออกจากอาคารได้แล้ว ให้ไปรวมกันณจุดรวมพล ห้ามใช้ลิฟต์ในการอพยพเด็ดขาด จุดรวมพลอยู่บริเวณสวน สองร้อย ปี เมื่อถึงจุดรวมพลแล้ว จะมีการตรวจสอบจำนวนคนเพื่อตรวจสอบผู้สูญหาย หรืออาจได้รับบาดเจ็บ เพื่อให้การช่วยเหลือต่อไป ด้วยความห่วงใยจากคณะผู้บริหารการเคหะแห่งชาติ